จักทูนี่ก็ทูนี่อ่ะ
สวัสดีนะครับ กลับมากันอีกแล้วกับ Minecraft นะครับ <coughs> ตอนนี้เราอยู่กับ ChaserZ หรือ ChaserFT นะครับ เปลี่ยนชื่อยัง
ครับ
การ์ด ChaserZ หรือ ChaserFT วะ
เรื่องเราอะไรก็ได้ครับ
โอ้ยแหละครับ โอ้ย คอมเป็นไรวะเนี่ยไทนี่แม่ง
ไม่ได้เรียนสามวันวะ
decrease แม่ง เมฆปิด
โต๊ะหน้าบ้านแล้วนี่เกิดสงครามมาเยอะแล้วเนี่ย
ของครั้งที่สิบแหมผมนี่แหลกไปเลย
สงครามวันที่สิบ
มา
ผมนี่แหลกเลย
การ์ดเราไป part นี้ทำอะไรกันดี
นะเราฟาร์มอะไรมึงไง
ผมนี่แหลกไปเลย part นี้ทำอะไรดีอะกบไปบ้างก็ดีนะกับไอ้ลาวาเนี่ย การ์ดหอกอะไรผู้ชายหอกอะไรผู้ชายไม่กล้าแทง
อะไร อะไรหอกหัก
หอกสามสี
อ๋อ
รู้ไหมรู้ไหมทาซานเก่งดีดีมีดีอะไรอ่ะกัดรู้เปล่า
อืม ไม่รู้ดิ
ดีแต่โหนอ่ะแหละครับหัวทาซานมันดีแต่โหนไหมกัด
อืมตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้เหรออาพาซอ
กาโดทาซาน
เชี่ยวางผิดอีก
โอ้ยผมนี่เข้าบ้านเลยครับโคตรแหลกครับบ้านกัดนี่ข้างในนี่อะไรครับเนี่ยกัดเองเอารูปใส่ไปในคลิปยังไงวะทำเป็นไหมเองอะ
อ่า ก็แก้ใน YouTube ไง
ได้เดี๋ยว
เออ
กูเพิ่งรู้ซูมเหมือนกันแล้วซูมภาพอ่ะ
ต้องเป็น partner ซูมภาพไม่รู้
เอารูปใส่ได้ด้วยเหรอกัน
เอาไปก่อน
เป็น partner ของ YouTube แสดงว่าเนมเป็น partner เหรอ
อ่าของเนมเป็น full screen ข้าง ที จี เอ็น
อะเองเป็น partner ทีจี
ใช่
เอ็น เหรอ
เออ
กูเพิ่งรู้เนี่ยไปสมัครตอนไหนเนี่ย
อ่ะนานละ
ไปบอกกูวะไปสมัครด้วยได้วะเนี่ย
ก็เป็น caster ของออนไลน์น้องชันนะ
น้องชั่นนะการ์ดเดี๋ยวผมไปเป็น ที จี เอ็น partner ด้วยได้ป่ะ
จำได้ไหม
เอ็งไปสมัครเมื่อไหร่วะนานยัง
<laughs> นานละ
กี่ชาติแล้วครับ
อืมสามเดือนนี้แล้ว
อ๋อ
ไปนี่กำแพง
ผมทำตรงนี้ไว้กะว่าจะทำเป็นบันไดไปสวรรค์นะครับ
อืม
บันดำไปสวรรค์
มันโซยหัวขันนั่นแหละ
สวรรค์ <laughs> รู้เรื่องเลยครับ
ผมว่านะอนาคตน่าจะสร้างอันนี้นะเว้ย
อะไร
บ้านหลังแต่ข้างบนฟ้า ไปดูฟาร์มดีไหม
อืม ผมปลูกบนชาติอะ
ดูฟาร์มได้มีอะไรบ้างตอนนี้
อย่าดูนะ
เอา ดูทีนี่แม่งค้างเลย
<laughs> แหลกเลยครับ
อ้าวทำไมปวดอ๋อติดกล่องนี่มา
กล่องกล่อง ผมไปเอาไม้ในกล่องก่อน ไปเอาไม้ในกล่อง มามึง เอ่อ การเยี่ยมไปเนี่ย
ไม่ไม่มีอะไรเลย
โอ้มันยังผลผลิตมันยังไม่งอกงามต้องรอหนึ่ง กูบอกว่ารอจนหำเหี่ยวแล้วมันยัง
เฮ้ยเดี๋ยวล้างล้างอ่ะแหม
ผมรอหำเหี่ยวแล้วมันยังไม่โตเลยครับ <laughs> หอกสามสีคือหอกที่ผู้ชายไม่กล้าแทงนะครับ
เออ
กินให้แม่มึงดูกัน รู้เรื่องเลย หอกอะไรผู้ชายไม่กล้าใช้แทง ผมตอบไว้ว่าหอกสามสีครับ <laughs> เพื่อนผมมันกะจะถามว่าหอก ครูผมถามว่าหอกอะไรผู้ที่ผู้ชายแทงไม่ได้ครับ ครูก็ตอบว่าหอกหอกก็หอกที่ปลายปลายไม่แหลมไงแต่ว่าผมตอบไปว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
หอกสามสีครับคุณครูครับ
หกสาม
รู้เรื่องแหละ รู้เรียกผู้ปกครองว่าจากเปล่า
อืม อะไรถึงผู้ปกครองเลย อ๋อผมว่ามันเป็นมวย แอะ
แหม
ไป ตัวแบบ
โอเค
อืมมีวันเนี่ย
เดี๋ยวผมว่าผมขยายบ้านดีกว่าเนี่ย บ้านเล็กไป
เออ
กัดเอง part นี้ทำอะไรกันเดีย
ไม่รู้อ่ะอืม
จุดประสงค์ทำ
ขอยืมซีดแต่วันนึง
เอาแบบไป เอ่อ
ไก่
วันผมไปโดนเฉดหัวมาแล้วพออะไรรู้ไหม
อะไร
สมุดสมุดภาษาไทยหาย
กูวิ่งหายอ่ะ เราได้เกรดสามเลยเทปล่ะ
เค
มาเด้ไอหมู
แครอทกลัว คุณเอาแครอทผมไปเหรอ
ไม่อะไรของผมเนี่ยแหละดอทซอมบี้
อ๋อ อ๋อ
ไอหมูลงไปหมูหมูหมู
ทำฟาร์มหมูเหรอ ทำฟาร์มหมูเหรอ
เออมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมตัวไหนผมตัว มาตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยทำเชี่ยอะไร
ผมอยู่ในนี้
ทำเชี่ยอะไรอย่ามึง ไป เดี๋ยว เอาเอา
อ่ะจุดจุดเออเออผมอยู่ตรงนี้แหละ แล้วไอ้หมูมันอยู่ตรงนี้แหละอ่านี่
เดี๋ยวผมทำฟาร์มฟาร์มเลี้ยงฟาร์มเลี้ยงฟาร์มหมูดีกว่าตรงนู้นตรงมุมนี้ดีกว่า
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
ชิ้นเดียวในโลกด้วย เดี๋ยวผมไปหา วันนี้จะมาเอารู้แล้วจุดประสงค์ของ part นี้เราไปหาบ้านวิลเลเจอร์กัน ไปดูมันฝรั่ง <laughs> ไปดูมันฝรั่งกับแครอท
อะไรนะ ในการกดตัว X
ทุย
ผมว่านะผมกดตัว X ปุ๊บใช่ไหมไม่มีแถวเนี้ย
กดตัวเลยนะ
กดตัว X เนี่ยมันมี save save ตรงนี้แล้วกัน
มือเอ็กซเรย์เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ เฮ้ยตรงนู้นเหมือนผมจะเห็น
map ไงผม save map
อ๋อตรงนู้นผมเหมือนเห็นหมู่บ้านนะครับตรงไปตรงนี้ พอตรงนี้ผม มันก็เพลงไทยเขียบเลยเลย
ทำไมไม่ได้
เดี๋ยวผมว่าจะสร้างทั้งสี่ชั้นเลยแล้วกันนะ
อืมใช่ทาง
ก็ตามมาตามมาตามมา
เอาตกไปเนี่ย
ก็นะคุณผู้ชมครับ
เอ้ยใครใครใครไม่ต้องใคร
ขอตัดคลิปนะครับ
แหมเก็บมา
ตัดคลิปแล้วคุณผู้ชมครับบาย เฮ้ยนั่นมัน
อะไร
ซอมบี้ใส่ชุดโดดลงไปไฟแม่ง สัส โอ้ยแหลกเลยครับ
ทำทางเนี่ยอินดี้เลย
นี่แหลก ฟันแม่งเลย ผมไม่ร้อยแม่งขึ้นมาเลย ผมนี่ดูไม่โง่เลย ผมนี่ฟันให้แม่งขึ้นมา ผมนี่มาไฟหน้าบ้านกันเลย ผมนี่ฟันแม่งเลยผมนี่อึ้งที่แม่งไม่ดรอปชุดสักทีเลย คุณไม่ทำอย่างสวยอ่ะนี่ เนี่ยบันไดไปสู่สวรรค์ของแท้เว้ย
สวรรคตนะ
<laughs> สวรรค์นะคุณนะครับเออ ก็ได้เป็น ที จี เอ็น partner นะทำไมเองไม่เองไม่ให้สัญลักษณ์ partner เลยวะอย่างเช่นแบบ ที จีเอ็นที
อะไรนะ
จี เอ็น Present อะไรเงี้ยเองไม่ให้อ่ะเขาเลย รู้สาย partner เองเลยเว้ย
บอกเลยแม่งวินดี้ อะไรมึงอะไรมึงออโต้อะไรมึง
<laughs> เกือบ
อะไร
ตันขอกระดูกหน่อย
ใครโฟเล่นโครงกระดูกวะ
อ่าเฮ้ยเจอกระดูก กระดูกหัวกระดูกครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้
โตชอบกิน
ครับ เกาะแตกครับแม่
เอือ
เพื่อเก็บ ChaserZ ได้เลย
นี่ก็ทำอะไรยังวะ
มึงผลักกูตกไง
อ๋อ
เฮ้ยมัน skin มันไม่โหลดวะ
ผมไม่ผมไม่
Hi swimming in lava
ผมไม่แหลกเลยครับตัดคลิปครับทุกคนครับเอาซอมบี้จิ๋วมาไง
ตัดต่ออีกครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงประตูนะครับ ตอนนี้เราจะไปสวรรค์กันครับ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.